างงามกับการเป็นกระบอกเสียงอะคิดว่ามันสำคัญกันไหมเพราะว่าบางคนก็จะพูดว่าอ่าเราจะมาเป็นกระบอกเสียงนะ แต่พอหลังจากที่คุณ success และได้ตำแหน่งไปอะก็อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือประเด็นต่างๆเนี่ยครับจะให้คำแนะนำกับน้องๆยังไงบ้างที่ในเมื่อแบบโหการวัดเนี่ยมันไม่ใช่วัดด้วยตัวบุคคล แต่มันวัดจากเครื่องยนต์อย่างเงี้ยครับองสามมาแน่ <laughs> บี เค บิ๊กกิต สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ บี เค Big Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็มาเปิดคลิปกันเป็นคลิปที่ Exclusive มาก ๆ เพราะว่าวันนี้เป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของ Beauty Legend นะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะเป็นงานรวมนางงามหรืองานรวมมงกุฎนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสพิเศษของช่องเราเหมือนกันที่เราก็ห่างหายจากการทำนางงามไปถึง สาม เดือนด้วยกัน แต่ว่าวันนี้บิ๊กจะสามารถที่จะเก็บภาพหรือว่าอะไรที่ Exclusive ได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปเลย โหทุกคนก็เป็นพรมแดงที่ยาวมากแล้วก็backdrop คือยาวมากๆเลยทุกคน ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวจะพาไปลองดูแบบข้างในว่าเออในตัวงานข้างในที่มันเป็นแบบห้อง ballroom ข้างในเนี่ยเป็นยังไง อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวงานข้างในนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังทำการ mock up แล้วก็ทำการที่จะซ้อมกันอยู่ครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากว่าเราจะเจอนางงามคนไหนบ้างในงานงานนี้ ก็คือเรียกว่าหายไปกับการแบบตามนางงามมานานนานเหลือเกิน คิดว่าเราต้องคิดถึงแน่ๆ แต่ว่าที่แว่วๆมาวันนี้ก็คือมีฟ้าใสปริสุดาจูรินพี่แอนโทเนียโพซิลส์นเพชรแล้วก็มีโกโก้ก็มาด้วย ก็คือมารวบรวมแทบจะทุกเวทีเลยในประเทศไทยนะครับ Good evening, Miss Grand. I'm Mauritius.
Hi, I'm from Mauritius. My name is Tanya. I am twenty-three years old
Oh.
and I am very happy to be in Thailand. First time in Thailand, and I'm looking forward to go to Phuket now.
Wow. Oh.
Bangkok is done and now Phuket, maybe Phi Phi Island. Yeah.
<laughs> You're so beautiful.
Thank you so much.
Um, what is how to to your uh, beautiful? What is tip to
What is tip?
for beautiful? Mm.
Mm, just be yourself.
Be yourself.
Yes, be yourself, be happy, be always happy, be always joyful, because when you're joyful and happy, you look beautiful inside out.
Mm. Wow, wow.
Yes.
Oh, this is great tip.
<laughs>
And um, what is um great experience in competition?
The greatest experience, um, it was to really have balance.
Yes.
I have learned to really maintain balance, to be strong and to be confident.
Ah. Mm-hmm.
This is what, uh, the biggest experience that I'm taking from here to go back to Mauritius.
Mm.
And I know I'm a stronger woman now.
Wow.
Yeah.
In this competition, what is uh, your first friend um country?
What my was my favorite country?
Yes, in
Philippines.
Philippines. Yes.
Yes, she's she was a queen since day one. She's so beautiful. She's an angel.
Wow.
I love her. I love her so much. She's just the perfect queen.
Oh.
Yes, Miss Philippines.
Um, perfect.
She's my favorite.
Yes. Um, please um gossip Miss Thailand.
Miss Thailand?
Yes.
Miss Grand Thailand.
Yes.
She's such an amazing person. So joyful every time. Every time she's in the room, everyone is happy. She spreads so much happiness around her. So love you, Nam Nam.
ครับผม Thank you so much.
Thank you.
Bye bye. เป็นยังไงบ้างครับนางสาวไทยปีนี้ของเรา
โอ้ โฮสวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคนมากเลย วันนี้ดีใจมาก
ครับ
ๆ วันนี้ได้แบบว่ามาเจอทุกคน
อือหือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้รวมทั้งหมด หกสิบ กว่าคนเลยค่ะ
โอ
นางงาม้ มากมาย สาวงามเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ บอกแล้วว่าพี่ต้องได้มงแล้วก็ได้มงจริงๆด้วย
โอ๊ย ขอบคุณนะคะเห็นอยู่นะดูตาม
ครับ ครับ
คอยตามกระแส หรือว่าตาม feedback ตลอดเวลาเลยก็เห็นกำลังใจที่ให้มาตลอด
อ๋อ ครับผม ครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับกับการที่เราได้มงมาครองแล้วในครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่าคำเดิม ต้องบอกว่าคำเดิมเลยนะคะ ที่เมย์บอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครจริง ๆ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ตัวเองอะค่ะ แบบว่าทำมันได้สำเร็จ แล้วก็แบบว่าพยายามจนถึงแบบ จนถึงจุดมุ่งหมาย แล้วก็ความฝันที่ตัวเองตั้งไว้ ก็ดีใจมากๆ
ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของความพยายามนะครับ ถ้าเราพยายามเนี่ย ความพยายามมันไม่เคยทำลายใครอยู่แล้ว
จริง ๆ ค่ะ แล้วก็เมย์อยากให้กำลังใจหลาย ๆ คนที่แบบว่าอาจจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างนะคะ สู้ ๆ นะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครจริง ๆก็อยากให้ทุกคน
ครับ
ส แบบว่าตั้งใจ แล้วก็เดิน แล้วก็สู้มันต่อค่ะ
ครับผมอ่าแล้วพี่มีอะไรที่จะแนะนำนางงามรุ่นหลังที่เขาจะเข้ามาสู่แบบวงการนางงามบ้างอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าการประกวดนางงามเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า ทุกคนสวยหมดเลย
มันยากเนาะ
แล้วก็ยากมาก
อืม
ๆ เลย สิ่งที่สำคัญคือเมย์อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเอง
ครับ
เป็นธรรมชาติ แล้วก็เหตุการณ์บ้านเมือง ความรู้รอบตัวสำคัญมากๆ
ครับ
ก็เวลาทุกคนจะมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมย์อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองด้วย ความรู้รอบตัวด้วย แล้วก็มั่นใจ แล้วก็นำความเป็นตัวเองออกมาด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้
ครับ
ๆ นะคะ
ครับ เล่านิดนึงเห็นในไอจีที่มีเล่นชุดไทยใส่เล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยยังไง
โอเค ก็คือเท้าความเลยค่ะ ที่ว่าเราได้ไปเล่นสเกตเนี่ย
อืม
ก็คือตอนแรกเราต้องไปถ่ายโฆษณา
ครับผม
เขาก็ request มาว่า เออ เมย์ต้องเล่นสเกตนะ เราก็เลยโอเคเลย
อ๋อ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ย Trend รักสุขภาพก็ค่อนข้างมา แล้วก็เป็น Trend ของการเล่นสเกตบอร์ด
ครับ
เราก็ดีใจที่แบบว่า เฮ้ย เราเป็นคนที่เขาเลือก ได้รับการเลือก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้ลองมาเล่นสเกตบอร์ด พอได้เล่นเท่านั้นแหละค่ะ ติดใจมากๆ
อ่า
ติดใจมาก ๆ แล้วพอวันนั้นมีกิจกรรมเซิร์ฟสเกตในการที่เราใส่ชุดไทย
อ่าฮะ
เราก็เฮ้ย
ครับ
มัน อ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ พร้อมกับการที่เรารักสุขภาพตัวเองด้วย ก็เลยไม่รีรอที่จะแบบว่ารีบลงสมัคร หรือว่า มาร่วมเหตุการณ์นี้เลย
เล่นเลย ครับผมครับก็ติดตามพี่เมย์เนาะสามารถติดตามพี่เมย์ตอนนี้ได้ที่ไหนบ้างนะ
ก็ตอนนี้ก็ติดตามเมย์ได้ทาง ไอ จี นะคะ ตอนแรก ไอ จี ชื่อดัมเมเยอร์ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเมเยอร์ณัฐพัฒน์แล้วนะคะแล้วก็มี
อ่าฮะ ครับ
Facebook นะคะณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ค่ะ แล้วก็ติดตามเมย์ได้หลังจากนี้ว่าจะมีแบบว่าการเคลื่อนไหวหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ติดตามกันได้นะคะ
ครับก็ติดตามกันต่อไปครับและพบกับพี่เมย์นะครับ
เมย์ค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับนางสาวเชียงใหม่ในดวง
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่บุ๊กโกะครับเป็นยังไงครับได้มาร่วมงานงานนี้ในฐานะนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจครับ
ดีใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกแบบว่าได้รับเกียรติมากๆเลย ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เป็นกำลังใจให้บุโกะด้วยนะคะ
ครับก็รู้สึกไงบ้างครับที่เหมือนกับว่าเราได้ชื่อเข้าชิงด้วย
ภูมิใจมาก แต่ว่าจะได้ไม่ได้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะ
อ่าฮะ
เป็นกำลังใจให้บุโกะด้วยนะคะทำเต็มที่ค่ะ
ครับผมครับแล้วอ่าในเมื่อช่วงเช้าใช่ไหมครับมันเกิดเรื่องของไฟป่าที่เกิดขึ้น
อืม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 
พี่บุ๊กโกะเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจช่วยพูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่าเป็นยังไง
แน่นอนค่ะมาชาก็ได้เป็นกระบอกเสียงไปที่เรียบร้อยแล้วพยายามช่วยเหลือการ พี อาร์ สัมพันธ์เนาะหาเอ่อข้อมูลที่จะร่วมบริจาคกันได้ แล้วก็ที่จะสำคัญคืออย่างที่บุโกะบอกแล้วว่า
ครับ
เราต้องเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวสะเมิงรวมถึงพนักงานกู้ภัยทุกคนเลยที่ทำงานอยู่ตรงนั้นบุโกะเชื่อว่าจริงๆแล้วตอนนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเนาะเรื่องค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่าได้มีประสบปัญหา สิ่งเหล่านี้ละค่ะเราจะช่วยร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ก้าวข้ามสิ่งที่ไม่ดีไปได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
ครับผมครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่ปุ๊กโกะเนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยถูกไหม
อืมเซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตเนาะอยากจะรู้ว่าทำไมนักแสดงหรือคนมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงชอบเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ตกันในช่วงเนี้ย
จริงๆแล้วพี่ว่ามันก็หนึ่งก็คือแฟชั่นแหละก็ต้องยอมรับเนาะสองก็คือว่ามันเล่นแล้วมันสำหรับตัวพี่นะพี่เล่นแล้วพี่รู้สึกได้เหงื่อแล้วก็ได้ออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้แหละมันไม่ได้อยู่ที่แค่นักแสดงหรอกมันอยู่ที่ทุกคนรู้สึกว่าเล่นแล้วมันได้อะไรมากกว่าแต่ว่าอย่างที่สำคัญคือเล่นแล้วก็หนึ่งก็คือถ้ามันแพงมากอ่ะ
อ่าฮะ ครับ อืม อืม
ก็อย่าไปยุ่งกับมันที่มันแพงๆเอาที่มันถูกๆไว้เล่นไปไกลอีกหนึ่งอันก็คือรู้สึกว่า ตอนนี้จะต้องระมัดระวังมากๆเลยสำหรับเรื่องการความปลอดภัยใช่
โอ้
ฝากเอาด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ฝากไว้ครับกับพี่ปุ๊กโกะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณเกรซมิสเวิร์ครับผม
สวัสดีค่ะ เกรซนะคะ Miss Thailand World สองพันสิบเก้า ค่ะ ทูตกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
โอ้โหตัวจริงสวยมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่าเราเป็นอ่าตัวแทนกรมสุขภาพจิตนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าการทำงานกับกรมสุขภาพจิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตลอดเวลาเกรซทำงานตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพราะว่า
ครับ
ทำร่วมกันเป็นโครงการที่เกี่ยวกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าค่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ย เรียนรู้แล้วก็รู้จักโรคซึมเศร้ามากยิ่งขึ้น เวลาที่เกสลงพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเร็วๆนี้เกสก็ยังคงลงพื้นที่อยู่ต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนเมษาก็จะลงไปที่พื้นที่ยะลาด้วย
ครับ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อให้ความสำคัญกับโรคไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเภทก็ตาม เพราะว่ายังไงอ่ะคนที่เขาเป็นโรคเนี่ยเขาก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนเรา เราอยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติด้วยกันด้วยความเท่าเทียมกันค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
แล้วอ่าช่วยเล่าประสบการณ์ครับ เพราะว่าปีเนี้ยเหมือนกับว่า Miss World เราไม่ได้ทำการประกวดแล้วเนาะใน
ค่ะ
ประสบการณ์ของคุณเกรซในการประกวด Miss World ในครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ๊ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่หาหาไม่ได้แล้วอะเรารู้สึกเราไปเนี่ยเราได้ทั้งเพื่อนมิตรภาพ
ครับ
แล้วก็ได้ทั้งฝึกความรับผิดชอบความอดทนของตัวเองก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสตรงนี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้ถ้าสมมุติไม่มีอะไรผิดพลาดจะจัดนะคะ
ครับ อ๋อ
ใช่ ถ้าสมมติสาวๆ คนไหนสนใจนะ อยากจะให้ฟิตตัว
อือหือ
ฟิตหุ่น ฟิตร่างกาย แล้วก็ฟิตโครงการเอาไว้ค่ะกำลังรอดูโครงการดีๆอยู่ ถ้าสมมติไม่แน่ไม่มีปัญหาอะไรก็จัดปีนี้แน่นอนค่ะ รอดู
ครับ แล้วอ่าเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะจัดปีนี้ถูกต้องไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหตื่นเต้นเลยพูดลิ้นพันเลย <laughs> ก็อ่า
<laughs> ค่ะ
สาวๆเนี่ยจะต้องฟิตตัวกันยังไงบ้าง แล้วก็ทราบไหมครับว่าจะจัดประมาณช่วงไหนถ้าเป็นของไทยแลนด์
ค่ะ ถ้าสมมติของ Thailand ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะจัดช่วงช่วงเดิมเลยค่ะ คือช่วงประมาณสิงกรกฎาสิงหาประมาณนี้ แต่ยังไงก็รอติดตามข่าวสารนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟิตโดยที่เหมือนมั่นใจในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง เชื่อมั่นแล้วก็แสดงความเป็นตัวเองให้ดีที่สุด เพราะเกสมองว่าถ้าเราเป็นตัวเองอะเสน่ห์ของเรามันจะ
อือหือ
shine ออกมา แล้วมันจะแตกต่างกับทุกๆคน แล้วก็เรื่องโครงการเตรียมมาดีๆค่ะอยากจะรู้ว่ามีใครมีแนววิธีการมุมมองต่อโครงการ
ครับ
อยากที่ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างก็รอดูค่ะ
ครับ การเป็นตัวเอง การเตรียมจัดเตรียมโครงการให้ดีแล้วก็ strong mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับและนี่คือคุณเกส
ใช่
Miss Thailand World ครับผม
เย้
อยู่กับคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่เชอเอมลุควันนี้แพงมาก
จริงเหรอ วันนี้มาแบบเรียบๆค่ะ
จริง
เพราะว่าเราคิดว่าจะโปรโมทความเป็น working woman แต่ก็ working จริงค่ะ เดี๋ยวไปประชุมต่อ
ครับพี่เชอเอมครับอ่ามาช่วยเล่าการทำงานให้พี่หน่อยให้ฟังหน่อยว่าแบบ
อืม อ๋อของตอนนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช่ครับผม
อ่าตอนนี้เอ็มเป็น activist ค่ะ แล้วก็เป็นภาคี Save บางกลอย เราก็จะทำในส่วนของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง คิดว่าเราจะ move ไปชาติพันธุ์ในเดือนหน้า เพื่อผลักดันกฎหมายชนเผ่าอะค่ะ
ครับ ครับ
ต่อมาก็คือเอ็มจะเป็นเหมือน supporting role ให้กับหลายโครงการค่ะ ล่าสุดก็เป็นมูลนิธิ Insight คนนอก ก็คือทำเรื่องแรงงานต่างด้าว ส่วนใหญ่ถ้ามีคนขอให้เป็น voice อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำ แต่ว่าควบคุมให้อยู่ในด้านของชาติพันธุ์ แล้วก็สิทธิมนุษยชน เพราะว่าทำทุกด้านไม่ไหวค่ะ <chuckles>
ครับ อ่ามาสู่เรื่องการเมืองบ้างดีกว่าเนาะ
อ่าโอเค
คิดเห็นยังไงบ้างครับกับการเมืองณตอนนี้อ่ะ
อ๋อเอาการเมืองไทยหรือพม่าคะ
เอาทั้งเอาพม่าก่อนดีกว่านะครับ
อา ค่ะเอ่อความจริงเราก็อยู่ติดกันนะคะ เพราะว่าไทยกับพม่าเนี่ยคือเป็นแฝดนรกของอาเซียนก็คือเป็นเผด็จการทหารเหมือนกัน
โอ้ ครับ
แล้วก็เอมเนี่ยไม่สนับสนุนเอ่อระบอบเผด็จการเลย ซึ่งความจริงแล้วนานาประเทศอะค่ะเขามีเอ่อสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะแสดงออกสนับสนุนหรือว่าอะไร ซึ่งมันส่งผลกับภาพลักษณ์ของประเทศที่สำคัญก็คือสนับสนุนของถึงการอ่าได้รับ เหมือนได้รับทรัพยากรและการยอมรับจากเวทีโลก ซึ่งกับพม่าเนี่ยมีประเทศน้อยมากที่ออกไปสนับสนุนก็จะมีเป็นส่วนใหญ่จะเป็นระบอบเผด็จการด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าในหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วย มันทำให้เราต้องคิดว่าความจริงแล้วเราเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านของเราได้มากกว่านี้ไหม
ครับแล้วในประเทศไทยของเราล่ะครับ
เออล่าสุดก็มีจับกุมที่หมู่บ้านทะลุฟ้านะคะไป เก้าสิบเก้า คนก็มีเพื่อนเอมไปด้วยหนึ่งคนคือพี่เอเดอะไวท์นะคะแล้วก็ภาคีเซฟบางกลอยไปกันเต็มเลยค่ะ
โอ้ ครับ ครับผม
แต่จริงๆวันนั้นก็แอบจะ new role ไปหน่อยค่ะเอมมีความรู้สึกว่าเอ่อการที่รัฐจะดีลกับผู้ชุมนุมอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเรามีเสรีภาพในการชุมนุมมากแค่ไหน
ครับ ครับ
มันไม่ควรจะเป็นเสรีภาพในการชุมนุมของคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าเป็นของคนทุกกลุ่ม ก็ขอแค่ตรงนี้ค่ะให้ผู้ชุมนุมด้วย
ครับผมอ่าแล้วก็สุดท้ายพี่เชเอมเป็นนางงามถูกต้องไหมครับอ่าพี่เชเอมกับการพี่เชเอมคิดว่าปัจจุบันน่ะนางงามกับการเป็นกระบอกเสียงอะคิดว่ามันสำคัญกันไหมเพราะบางคนก็จะพูดว่าอ่าเราจะมาเป็นกระบอกเสียงนะแต่พอหลังจากที่คุณ
<laughs>
success และได้ตำแหน่งไปอ่ะก็อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือประเด็นต่างๆเนี่ยครับพี่ประเด็นคิดเห็นพี่เชเอมคิดเห็นยังไงบ้าง
อันนี้ต้องพูดตรงๆก่อนค่ะว่าหลายคนคิดว่านางงามเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นการทำการกุศล
ครับ
แต่ความจริงแล้วนางงามมันเป็น entertainment business นะคือมันขายความบันเทิงแต่ว่ามันขายศีลธรรมควบคู่ไปด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้คำถามก็คือถ้าคุณอยากเข้าเป็นเป็นดาราเลยได้ไหมก็ได้ ความจริงแล้วเราไม่ควรจะแบ่งแยกนางงามแบบนั้น
ครับ
เพราะตราบใดที่ทุกคนสามารถประกวด แล้วก็ทำได้เต็มศักยภาพมีคุณสมบัติอะก็ก็เป็นนางงามได้แล้ว ถ้าจะทำเพื่อสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ็มคิดว่าทำไปเลยจริง ๆ ดีกว่า ถ้าจะไม่ทำก็ให้พูดเท่าที่ตัวเองคิดว่าทำได้
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยนะว่านางงามต้องมีแบบโครงการเพื่อมาเป็นนางงามอะค่ะเอ็มคิดว่าหลายคนเข้ามาแล้วก็ถึงค่อยค้นพบตัวเองด้วยซ้ำ
อืม ครับ
มันก็มีหลายคนที่ไปในอีกทางหนึ่งที่ไม่เหมือนตอนที่เขาประกวด แต่ว่ายังไงอะค่ะถ้าคิดว่าจะออกมาแล้วอะก็อยากให้ทำให้เต็มที่แล้วก็อย่ากลัวเพราะว่าถ้าเราเลือกแล้วว่าเราต้องไม่กลัวถ้ากลัวอย่าเลือก
โอ้โห
ค่ะ อืม
ขนลุกกับทุกคำตอบของพี่จริงๆนะครับ
<laughs> เออเอ็มใช้จ่ายไปหมดแล้วค่ะที่เอ็มมี
โอ้ <laughs> และนี่ก็คือพี่เชเอมครับผมขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เราก็ได้พูดคุยกับสาวๆกันไปบ้างแล้วตอนนี้ก็จะมาถึงช่วงไฮไลท์หนึ่งของงานงานนี้ก็คือการเดินพรมแดงกันนะจ๊ะเราก็จะไปดูกันนะครับว่าการเดินพรมแดงนั้นเป็นจังใดละเด้อ โอ้อ่าเพลงเพิ่งมานะครับ
สวยมาก
สวยมาก
Ariel, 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 keep your phone.
ว้าว <laughs> เบื้องหลังนะครับ สวยมาก อ่าอ่า
อ่าน้องเปรม
ทูตกรมสุขภาพจิตของเรานะครับ มากับชุดสีชมพูบานเย็นนะครับ กับ glitter ของเธอ
glitter ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก ช่างแต่งหน้าแกล้งหรือเปล่าครับ เหมือนอัพ glitter หก <laughs> เต็มตัวเลย
ชอบอยู่แล้ว
ครับ
ถามช่างได้ช่างอยู่ข้างหลัง
<laughs>
อันนี้แบบนินทาระยะเผาขนเลยนะ
เออ ตายแล้วทำยังไงดี อีกหนึ่งตำนานนะครับผม
นิกรีน
นิโคลีน ลิมสนุการนะครับ
คิดถึงนะ
สวยมาก สวยจัง
อืมว่า
ว้าว สวยมาก สาวดรัมเมเยอร์ของเรานะครับผม
สวยมาก
สวยมาก
วันนี้ให้นะเสื้อผ้าหน้าผม
วันนี้ต้องให้เขาเนาะ
คือเนียบมาก
อืม จริง อ่า
สวยมาก
สวยมากครับ detail ชุดก็คือตาแตกมาก
ดูชุดดูชุดดูชุดแล้วดูหุ่นก็คือกราบจริง
สวยมาก กาลเวลาไม่เคยทำร้ายเธอจริงๆครับ
อยากให้เป็นลมอีกปีนึงดูก่อนส่งไปใหม่ได้ไหมคะ
เออ อ่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่พรฟ้ามากับชุดของอันคูนิยะนะครับ ว้าว อ่า
สวยมาก
โอ้โห การจัดระเบียบร่างกายคือดีมาก <laughs> วันนี้มาในลุคฟาร่านะครับผม อืม
ฟาร่าเหมียงข้างเนาะ
นางพญามงกุฎอยู่ไหนขอหน่อย <laughs> มงกุฎอยู่ไหนขอหน่อย
ฮะ จะมากับตำแหน่ง
กำลังมา
อ๋อ
อ่า <laughs> อ๋อ
มงทิพย์
มงทิพย์
<laughs> อันนี้ก็สร้างตำนานละมงทิพย์
สวยมาก อืม
สวยมาก เอามาถึงเลยอ่ะ
สวยมากครับ
แคปรูปให้แอนทีหน่อยได้ปะ
อื้อฮือ
แคปรูปให้แอนทีหน่อยได้ปะ
ออร่าคือดีมาก
สวยมากใครที่ดูอยู่ฝากแคป
แพงมากครับผม
ให้แอนทีหน่อย
อา
ดูชุดดูชุดเต็ม
ชุดเต็มดู สวยมาก น้อยครั้งนะครับ การที่จะได้เห็นพี่ฟ้าใสปวีณสุดาจุนในชุดสีเหลือง ว้าว และมงกุฎใหม่นะครับ ที่ทำมาสวยจริง ๆ ครับผม แม้จะเพิ่งได้มงมาไม่กี่ปี แต่เธอคนนี้ก็เป็นตำนานครับ
ตำนานวีทูบีจ้า
Queen Antonia Porsild Miss Supra International twenty nineteen and twenty
เครื่องหน้าเครื่องหน้า
ครับผม แล้วมาในชุดที่ปราบเซียนมากเลยนะครับ
จึงมาก
โอ้โห แพงมากจริงๆครับ เหลืออย่างเดียวนะครับ มงกุฎที่เอามานะครับผม เสียดายจริงๆนะครับ
แอนแมนด้าพี่แอนครับ
สวยมาก มงสามมาแน่ <laughs>
คุณนครก็ยังคงอยู่บนเวทีเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าจะต้องมอบอีกหนึ่ง กลุ่มรางวัลนะหนึ่งทีมรางวัลนั่นก็คือ Top Trainer Award ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีทั้งหมด ใช่เลย นี่เลย
ก็เลยมันจะสวยได้ขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> สวยมากอะ อยู่กับเทพที่สวยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ตามตั้งแต่ข้างหน้าที่เดินจนมาอยู่ตรงนี้ที่เดิน คือพูดได้เลยว่าเป็นคนที่สวยจริง ๆ ครับกับคุณแอนโทเนียโพรซิล อ่า
ตอนรับฟาริดาคลินิกครับ
ตอนปีนี้นะครับก็เป็นแทบจะเป็นเหมือนกับว่าเราใกล้จะ
ฟาริดาคลินิกจำกัด
อำลาตำแหน่งแล้วแล้วก็จะรับน้องๆ candidate ใหม่เข้ามาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีคำแนะนำกับน้องๆที่จะมาประกวด Miss Supra ยังไงบ้างครับ
ขอให้มีคนมาสมัครเยอะๆนะคะเพราะว่า
ครับ
Supra เป็นเวทีที่ how do you say in Thai สิ่งสำคัญที่สุดคือเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนคนของตัวเอง
<laughs> เป็นตัวของตัวเอง
Supranational is a stage that,
เกตกมลคลินิก
how do you say, it represents who you are as a person,
คุณเป็นใคร
kindness,
จะดี
beauty from inside and outside.
ความสวยจากภายในสู่ภายนอก อู้แปลได้ป่ะ
เก่งจังเลย
<laughs> ครับผม
ค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่จะมาสมัครนะคะ แล้วก็อาจจะเจอกันตอน สวมมง
สมมงนะครับผม อ่า แล้วปีนี้เห็นว่าประกวดโดย เอ ไอ ด้วย เป็น เอ ไอ Beauty แล้วก็มีประเมินในทุกด้านเลย จะให้คำแนะนำกับน้องๆยังไงบ้างที่ในเมื่อแบบโหการวัดเนี่ยมันไม่ใช่วัดด้วยตัวบุคคลแต่มันวัดจากเครื่องยนต์อย่างเงี้ยครับ อิเล็กทรอนิกส์
แอนคิดว่านะคะ ถ้าจะเป็นแบบวัดความสวย ถ้ามันเป็นแบบคนเหมือนเราคนจริง หรือว่าจะเป็น เอ ไอ ความสวยที่สำคัญมากที่สุด คือความสวยที่มาจากภายใน
โอ้
So it doesn't matter how beautiful you are on the outside, any robot cannot determine how beautiful you are on the inside.
ไม่แปลกใจเลยครับที่มงสองปีซ้อนกับมิสซุปเปอร์และนี่คือคุณแอนโทเนียโปรซิลส์ครับและสุดท้ายนี้นะครับฝากเมอร์เลสกาด้วยเนาะ <laughs> ตอนนี้นะครับก็อยู่พี่พอลลี่หรือพี่พรฟ้านะครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวยวันสวยคืนมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องถือว่าแบบขอน้อมรับสาธุ
เราจะมีโอกาสได้เห็นพี่พรฟ้าแบบในอะไรบ้างเพราะเห็นว่าจะมี vlog ถูกต้องใช่ไหม
อ่ามีเป็นผู้จัดการเป็นผู้ช่วยของแม่
อืม
เอสเคคลินิกครับแพทย์
ปุ้ยนะคะแล้วก็
ครับ
หญิงยาอาภานาสุริครับ
อาจจะเป็นผู้ดูแลของ Miss Universe ปีถัดไป
โอ
ซึ่ง้อันเนี้ยอยู่อยู่ในระหว่างที่เรากำลังวางแผนงานกันอยู่ก็ขออุ๊บไว้ก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นความลับของกองประกวดจริงๆ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะมีเป็นพวกแบบเฮ้ยบอกได้ไหมอ่ะ
ได้นิดหน่อย
มันจะมีบางสิ่งบางอย่างของ Miss Universe อ่าเป็น
อ่ะ
secret ของนางงามนี่แหละออกมาแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆ
อะไรอ่ะ
เออแต่นี้เราขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ
ว่าต้องติดตามต้องติดตาม
ครับ
สามารถติดตามพวกเราได้ทางเพจของ Miss Universe Thailand นะคะ เราก็จะมีแบบคัดสรรสิ่งดีๆมานะคะ
ครับ
มาแบบทำกิจกรรมกับทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้อแมนด้าเพราะอแมนด้า train หนักมากออกงานก็เยอะ
ครับ
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นี้ไปส่งกันเยอะๆนะคะ ไม่รู้คลิป on เมื่อไหร่
อ๋อเดี๋ยวก็จะ on แล้วครับผมหลังจากจบงานก็คือ
โอเค
on เลย
ยี่สิบเจ็ดนี้เรามีนัดกันที่สนามบินไปส่งอแมนด้ากันค่ะ
ครับ
เพราะว่าอแมนด้าเขาพร้อมแล้ว แล้วก็ full option แล้วที่จะไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทย
จะมีโอกาสเห็นพี่พรฟ้าไปที่ซุปเปอร์บ้างไหมเพราะเห็นเขาน่าจะขยายอายุหรือเปล่า
อุ๊ยต้องอันเนี้ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะต้องคุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อะฮะ
เราอยู่ในเอาจริงๆคือเราอยู่ในครอบครัวของ ที พี เอ็น นะคะ ก็ต้องให้ทางหัวหน้าครอบครัวอย่างพี่ปุ้ยพี่น้ำเป็นคนตัดสินใจว่าเราควรจะเหมาะกับเวทีไหนหรือควรไปต่อไหมหรือว่าทำงานให้เขาดีกว่า
ด้วยความที่พี่พรฟ้าเนี่ยเป็นนางงามที่แบบอยู่มานานแล้วก็เป็นคนที่แบบเก๋าเกมมาก
ห้ามห้ามเรียกว่าแก่นะคะ
ไม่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 ใช่อย่างงั้นเป็นคนที่เก๋าเกมมากพี่จะแนะนำนางงามรุ่นน้องแบบยังไงบ้างที่เขาจะเข้ามาในอุตสาหกรรมนางงามอะครับ
หนึ่งคือเตรียมของเตรียมตัวของคุณให้พร้อม
ครับ
คือ perfect ในแบบของคุณให้ได้มากที่สุด คือถามว่าการประกวดนางงามอ่ะมันยังมีความบรรทัดฐานกับพิมพ์นิยมแบบเดิมๆอยู่ไหม มันก็มีอยู่บ้างอ่ะถือว่ารูปลักษณ์ภายนอก
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือการเตรียมตัว ถ้าคุณเตรียมตัวดีไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการพูด ทักษะด้านการมีชีวิตอยู่ ทักษะด้านการเก็บตัว
ครับ
ถ้าคุณเตรียมพร้อมไว้อ่ะ ก็เตรียมตัวเองดูแลตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สุขภาพร่างกาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ train สมอง แล้วก็รวมถึงการเตรียมตัวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งครึ่งๆทุกอย่างครึ่งครึ่งๆสุดท้ายแล้วผลจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำ
ครับนี่ก็คือ
อืมให้คิดอย่างนี้
ครับนี่ก็คือคำแนะนำของนางงาม professional หรือนางงามรุ่นพี่จริงๆอย่างพี่พรฟ้าปุณิกาครับผมข่อบคุณครับ
ขอบคุณคะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับงาน Beauty Legend ปีที่ สิบ ในปีนี้นะครับสำหรับส่วนตัวบิ๊กก็เราได้เห็นเหล่าสาวงามหลาย ๆ คนเนาะที่เข้ามากลับมารวมตัวกันในเวทีนี้ก็คือทุกคนคือสวยมากแล้วก็ดีมาก การที่เราถามคำถามคนแต่ละคนเนี่ยเราได้รับคำตอบที่รู้สึกว่าแบบโหมงก็คือมงจริงๆอะเนาะสำหรับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปกันมาจนถึงตอนนี้ แต่สำหรับตอนนี้นะครับบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง บี เค Big Channel ของเราด้วยสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย